ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ของชาวบ้านในพื้นที่นะครับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็ย้ำเลยบอกว่าไม่อยากให้ปัญหาลิงเนี่ยไปเกิดขึ้นกับจังหวัดอื่นๆอีกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังส่วนนายกก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับก่อนไปเปิดงานสมเด็จพระนารายณ์บอกว่าไม่รู้ปัญหาลิงมาก่อนในพื้นที่นะครับแต่ก็ยอมรับบอกว่าลิงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นเสน่ห์ของจังหวัดลพบุรีก็จริงแต่ก็ต้องให้คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่และก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีด้วยเรื่องนี้ก็ต้องมีการพูดคุยกันหลายฝ่ายเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะครับ
ขณะวันนี้ไม่ใช่เป็นฤดูท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นมาสองเลนก็ช้าเพราะว่าเขามีความลาดชันสูง เดี๋ยวพอดีทางท่านสสเองก็เสนอมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะคุยกับพูดคุยกับทางท่านท่านปลัดคมนาคมว่ารัฐมนตรีว่าการคมนาคมว่าสามารถทำตรงไหนได้บ้าง ช่วยเหลือได้เพราะถ้าเกิดให้เมืองท่องเที่ยว อย่างลพบุรีเป็นเมืองรองได้เนี่ยที่เป็นเมืองหลักในการที่คนมาเข้าท่องเที่ยวเนี่ยเรื่องการสัญจรไปมาเป็นเรื่องสำคัญครับเรื่องเรื่องสำคัญ เรื่องความปลอดภัยของทางด้านลิงเอง ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมันเป็นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามทีเรื่องของ Public Safety ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะพูดคุยกัน นะครับ